ขอร้องเลิกสอนลูกแม่แบบนี้ ไม่ เด่งมาก <laughs> อย่ามาแกล้งสุยักษ์นะ เดี๋ยวตีเลย เอาไม้ก่อนหาไม้ตีเด็กก่อนแป๊บนึงหาไม้ตีเด็กก่อน นี่โดนแน่ เอาทานตะวันโบ๊ะหน้านาย ใครแกล้งสุยักษ์นะ เอาดอกทานตะวันโบ๊ะหน้าเลย เห่งมากโอเคเห่งมาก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 เลย นายอย่าลืมไปทวิตนะเห่ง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 สุยักษ์สุยักษ์สุยักษ์ อย่าสอนพ่อเราเลยขอร้องหัวจะปวด เด่ง เต่งมาก เต่งมาก เต่งมากเหรอเต่งมากอะไรเต่งล่ะ อะไรเนี่ย สอนอะไรไม่รู้เรื่อง เต่งมากเด่งมาก สุยักษ์เต่งมากเหรอ อะไรเต่งวะ อะไรเต่ง เต่งมากเต่งเต่งมาก เต่งมาก ขอร้องเลยขอร้องนะ สุยักษ์อะไรเต่ง อะไรล่ะจะรู้ไหมล่ะ อะไรเต่ง เจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมากเนี่ยนายเจ๋งมากเลย นี่เอาจริงๆนะเจ๋งมากน่ารักกว่าอีก เจ๋งมาก ตัวเองเจ๋งมากเลยนะเจ๋งจริงๆเยี่ยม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 อย่างนี้ เจ๋งจริงๆเจ๋งมากจริงๆเลยดีกว่าเห่งมากอีกเห่งอะไรก็ไม่รู้ เห่งอะไรก็ไม่รู้ เจ๋งมากเยี่ยม เจ๋ง เยี่ยม โอเคไหม รู้สึกว่านาย18บวกนะในนี้เด็กเยอะมากนะอะไรอ่ะ ยังไม่ได้อะไรเลย ไหนเด็กๆเด็กกว่าสุรักษ์หรือเปล่าหรือว่าอายุเท่าสุยักษ์2 ขวบครึ่งหรือว่า4 ขวบไหนว่ามาสิ กี่ขวบแล้วเนี่ย ฮะ ถ้ายังไม่2 ขวบห้ามดู เจ๋งมากเลย วันนี้หน้าพ่อป้าพี่สมศรีมาหน่อยได้ไหม ไม่มา วันนี้สุรักเจ๋งมาก จริงๆเจ๋งมากๆเลยเจ๋งจริงๆ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนี้ทำไมอ่ะ2 ขวบเป๊ะ โอเค2 ขวบเป๊ะเราเป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่าเราเป็นพี่นะ เพราะว่าสุยักษ์4 ขวบครึ่งแล้ว นายเด็กกว่าเราเยอะ ครึ่งขวบ โอเค ครึ่งขวบ พิมพ์ภาษาไทยเป็นแล้วเราเจ๋งมากเลย3 เดือนเองเหรอ1 เดือน2 ขวบ ก็เป็นน้องเราอยู่ดีนะ สุยักษ์เกิดได้7 วันเองค่ะ ยังไม่ถึงขวบเลย โอเค <laughs> 2 ขวบ อายุ2 วิค่ะ2 วิเพิ่งเกิดแม่นบอก6 ขวบ เอ็งโตกว่าสุรักษ์เหรอ แม่เรายังไม่เคยคลอดเราเลย โอเคนายยังอยู่ในท้องอยู่ เรียกพี่ได้ไหมจะให้กินขนม หนูจะกินอะไรล่ะ4 ขวบค่ะ หมอยังไม่ตัดสายสะดือ วันนี้สุยักษ์กินน้ำเจ๋งมาก ใช่ กินน้ำอีกจะได้เจ๋งๆ พี่เมี่ยง รอนะคะ ได้เลย ได้เลยพี่คนสวย รอไหนอะ รอที่ไหน วันนี้สุยักษ์ไม่สบาย เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังไม่เกิดครับ แม่กำลังตั้งท้อง เพิ่งเกิด รอ <laughs> 0.5 เก่งมาก เขาเป็นอะไรของเขา 0.1 วิค่ะ พวกนายหยุดก่อนนะ ถ้าพวกนายทำแบบนี้เขาจะรู้หมดนะว่าพ่อพวกนายแปลกน่ะ พวกนายต้องหยุดก่อน สุยักษ์น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก2 โล แบตจะหมด สุยักษ์จะไปแล้วนะ สุยักษ์จะไปแล้วนะ อย่าลืมคิดถึงสุยักษ์แล้วกินข้าวเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ ทำการบ้านด้วยนะ ยิ้มเยอะๆด้วย ยิ้มยิ้มยิ้ม อย่างนี้ ยิ้มให้เก่งเหมือนสุยักษ์ด้วย รู้เปล่า รู้หรือเปล่า เอาใหม่ เอาเพลงนี้ให้อีก Miss you โอเค ไปทำการบ้านด้วย เอาคิดถึงนะ เดี๋ยวไปเฟบให้ ไปเฟบหัวใจให้ปุ๋งปุ๋งในทวิตเตอร์ เฟบ ให้ปุ๋งปุ๋ง โอเคแล้วเปล่า มาหาทุกวันเลยเนี่ย คิดถึงอะไรอีก การบ้านท่วมหัว ใช่ มีใครไม่รู้ว่ามาพ่อแปลกต้องถามแบบนี้ เอาจริงๆนะ บางคนเนี่ยเขาตามมาจาก TikTok เนี่ยเขาก็เห็นเพราะความหล่อเขาก็เห็นว่าพี่คนนี้เขาหล่อจังตั้งใจจะมาวีดน่ะ แต่พอเขาดูไลฟ์เขาน่าจะรู้แล้วล่ะ ว่าเราหลอกเขามา <laughs> ว่าเขาโดนหลอกนะ เขาเข้ามาดูไลฟ์เขาก็น่าจะรู้ว่าฉันโดนหลอกแล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ ใช่หรือเปล่า คิดว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งใจจะมาดูความหล่อนะแต่ขอโทษที <laughs> พอดีว่าเราค่อนข้างจะแปลกนิดนึง ถ้าเธอชอบความแปลกเราได้เธอก็อยู่กับเราได้ เพราะว่าลูกๆเราลูกหมีเราก็แปลกทุกตัว อยู่ที่ว่าแปลกมากแปลกน้อยตามลำดับเลเวล นายเคยปวดหัวกับตัวเองไหม ไม่เคยนะ บางทีก็นั่งมองหน้าตัวเองแล้ว ให้คนเลยทำไมหล่อจังวะ บ้าปะเนี่ย ทำไมมันหล่อจังสี่ บ้าหรือเปล่า เสือ3 ขวบกลับไปนอนก่อน แปลกเป็นปกติใช่ค่ะทุกคน ศีลเสมอกันเราก็อยู่กันได้ ปล่อยหวานก่อน คนแปลกนี่แหละสเปคเลยถ้าสเปคเธอเป็นคนแปลกก็คือเราเนี่ยแหละ ถ้าแปลกเราก็ขี้เก๊กด้วยคือเรา เลยเราเท่านั้น ฉันขอแค่เธอ จะนอนยัง จะนอนแล้วล่ะ ดูไลฟ์มาตั้งแต่ก่อนเข้ากองไม่มีอะไรแปลกกว่านี้ละ สุยะน่ายักมากๆ ใช่ แปลกแต่หล่อเราโอเค เสพติดสุยะกว่ากัญชาอีกตอนนี้ สเต็กเลยอ่ะ สุยะต้องนอนได้แล้วนะ ใช่ สุยะต้องนอนได้แล้ว สุยะต้องนอน4 ทุ่ม แล้วสุยะก็จะได้ตื่นเช้ามาด้วยความสดใส สดใส แล้วก็ จะหาหนังดูก่อน สุรักคือเด็ก กินเยอะ ใช่ เด็กกินเยอะ เด็กกินเยอะ เขาหล่อแต่เขาแปลก ขับรถอยู่ไม่ได้คุยด้วยเลย อย่ารีบไปไหนได้ไหม จะไปแล้ว ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรอ่ะ เราอยากให้นายทำหมอนอยากนอนกอด หรอ ปีนอนดูหนังอะไร เดี๋ยวหาหนังดูก่อน จำความแปลกไปก่อน ไหนนอน นี่ไง เพิ่งมาเองพี่สบายแล้วหรอ ใช่แล้ว จะได้นอนไวๆไงคะ ไม่ดีหรอ ดูอะไรอยู่คะ นอน ใช่เดี๋ยวจะไป ทวิตไปเล่นทวิตแล้วก็นอนนอนแล้วก็เล่นทวิตแล้วก็นอนนอนแล้วก็เล่นทวิตแล้วก็นอนนอนแล้วก็เที่ยงคืนเดี๋ยวก็หลับแล้วเที่ยงคืนนี้ถือว่าหลับไวมากนะ วันนี้สุดเราจะนอนเที่ยงคืน เดี๋ยวไปหาป๊อปคอร์นกินก่อน ขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ นอนหลับเต็มอิ่มนะแล้วก็ยิ้มเยอะๆตื่นมาก็กินน้ำเยอะๆด้วย แล้วก็อย่าลืมหาความสุขเล็กๆให้ตัวเองนะคะ ถ้าเราเป็นความสุขให้เธอได้เราก็จะอยู่ตรงนี้หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ สุยักษ์ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ จุบก่อนจุบละ